ครับสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ไปทำน้ำปั่นกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ที่เราจะใช้ทำน้ำปั่น ก็จะเป็น เนื้อมะพร้าวนะครับ แล้วก็ blue syrup ครับ blue syrup เดี๋ยวเราจะทำเป็น สองสีกันนะครับเป็น two-tone นะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงไปชมกันเลยนะ เดี๋ยวเราเราเท blue syrup ไปก่อนนะครับ หนึ่งออนครับ ใส่โถปั่นเลยครับ ก็น้ำมะพร้าวนะครับ หนึ่งออนครับ แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปใส่น้ำแข็ง ครับใส่น้ำแข็ง ปั่นเลยครับปั่นเลยครับ แค่นี้พอ แล้วเดี๋ยวเราไปใส่น้ำมะพร้าวนะครับ มะพร้าวสองออนนะครับ น้ำเชื่อมนะครับ เกือบเต็มกระบวยนะครับ ก็ใส่เนื้อมะพร้าวลงไปครับเนื้อมะเนื้อมะพร้าว เดี๋ยวเราไปใส่น้ำแข็ง ค่อยๆเทไปนะครับ เท top up ไปข้างบน ครับ ก็ประดับด้วย ชิ้น มะพร้าวนะ ก็เชอร์รี่แดงครับ ครับก็ได้แล้วนะครับ ครับ สวยงามครับ ลองเอาไป ประยุกต์ใช้ ในการขายกันนะครับ การผสม ครับ สร้างเอกลักษณ์ให้มันดูแตกต่าง ช่วง มีการแข่งขันการ ทำเครื่องดื่ม ซึ่งเราจะได้มีเอกลักษณ์และความโดดเด่นที่น่าสนใจกว่าเขานะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องน้องมะลิ Channel ให้ด้วยนะครับ คลิปดีๆก็เดี๋ยวแนะนำกันมาอีกนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ